สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เฮี้ยน Channel นะครับ กับการแข่งขันเกมเฮี้ยน Hunter นักล่าผีชิงแชมป์ประเทศไทยปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นครั้งที่หนึ่งเลยที่เราทำรายการในรูปแบบของการแข่งขัน ล่าท้าผีในสถานที่จริงนะครับ พร้อมกับผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด สิบสาม คนนะครับ วันนี้เรามีพิธีกรรับเชิญพิเศษนะครับ นี่สองช่องนะฮะสองช่องใหญ่มาร่วมกับเราด้วยนะครับ สวัสดีพี่ทอมด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ความรู้สึกเหรอ เฉยๆ ไม่กลัว
ไม่กลัว
ต้องการจะหาแบบอะไรช่องทางใหม่ๆ channel ใหม่ๆ หรือว่าอะไรที่มันท้าทาย ผมเชื่อ ห้าสิบ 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 ที่เชื่อเพราะว่าเคยฟังจากคนที่เล่าให้เราฟังแล้วก็เป็นคนที่เชื่อถือได้ แล้วเราก็มี common sense พอที่จะรู้ว่าเขาโกหกหรือไม่โกหกนะ เชื่อด้วย sense ของตัวเอง นี่คือ ห้าสิบ ที่เชื่อ ส่วนอีก ห้าสิบ ที่ไม่เชื่อเพราะว่ายังไม่เคยเจอกับตัวเอง
สวัสดีน้องวีด้วยนะครับ
ผมสำหรับวันนี้นะผมต้องบอกเลยนะครับ แค่ก้าวขาเข้ามานะ ในสถานที่แห่งนี้นะครับ บอกเลยว่าน่ากลัวมากๆนะ แล้วก็ครั้งแรกนะครับของผมนะที่มาเป็นพิธีกรรายการผีนะครับ บอกเลยวันนี้เต็มที่แน่นอนสำหรับโดยส่วนตัวนะครับ ผมเคยเจอประสบการณ์แบบนี้มาแล้วนะ แล้วเคยไปเล่าในสถานที่ต่างๆด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะผมบอกเลยผู้เข้าแข่งขันทุกคนนะหนักทุกคนเลย
เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะว่าแต่ละคนจะมีบทบาททำอะไรกันบ้างในรายการนะครับ และเกมต่างๆ วันนี้น้องๆด้านหลังนะฮะพี่ๆน้องๆของเราเนี่ยจะเจออะไรกันบ้าง ผู้เข้าแข่งขัน คัดจาก กว่า หนึ่งพัน คนนะพี่
กว่า หนึ่งพัน คนถึงได้แค่
แล้วสุดท้ายเหลือ
สิบสาม
เหลือร้อย
เดี๋ยวร้อยก่อน
ร้อยสุดท้ายแล้วก็มาตัดอีกทีเหลือ
อ่า
สิบสาม คน
โอเคครับเลขสวยด้วยนะ
นะครับ วันนี้สนุกแน่นอนนะครับ
อืม
แล้วก็ก่อนที่จะ ลุยกันไปเรื่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
นะฮะเพราะเดี๋ยวต้องอยู่กับผมนี่สองคน
โอเค
เดี๋ยวให้อาจารย์โยนะฮะอาจารย์โยนี่เป็น เจ้าพิธีประจำรายการ
ครับ
เดี๋ยวจะให้อาจารย์โยเนี่ยทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
อ่า
เพื่อที่ เวลาทำภารกิจเนี่ยจะได้พบกับ อะไรบางอย่าง
ใช่ที่เรามองไม่เห็นนะ เป็นสิ่งลึกลับอะไรประมาณนั้นนะ
หรืออยากจะมองเห็นพี่
แต่แล้วแต่นะ ต้องไปลุ้นกันครับ
อยากมองไหม
ไปดูข้างในไปดูข้างใน
อ่าต้องติดตามต้องติดตามไปดูข้างในว่าเราจะเจออะไร
อยากมองไหม อ่า
อ่า
ส่วนน้องเก่งนะครับจะเป็นคนที่เอาอุปกรณ์ต่างๆนะครับมาให้ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยใส่ให้นะครับแล้วก็
อ่า
ว่ากันไปตามนั้นนะฮะแต่ก่อนอื่นตอนนี้
อ่ะครับ
ถึงคิวอาจารย์โยก่อน
สวัสดีครับ มะ มะมามามะมะมามา
อันนี้คือวิธีการเชิญวิญญาณโอเค
ขอให้วิญญาณที่อยู่รอบๆณที่แห่งนี้และที่อยู่ในตึกแห่งนี้ จงมาปรากฏตัว
ตอนนี้เดี๋ยวจะให้จับ เบอร์ ที่จะเป็นเบอร์ประจำตัว ในการแข่งนะครับแล้วแต่ดวงอย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด
กติกาการแข่งขันเดินหาป้ายทั้งสามป้ายให้เดินตามหา ห้องที่มีกระจก
เปิดได้เลย
ตรงห้องที่มีกระจกจะมีธูปกับไม้ขีดวางไว้และท่องคาถาที่กำหนดไว้ถ้าหาคาถาไม่เจอจะโดนหักคะแนนเป็นเวลาสามนาทีจุดธูปก้มมองลอดใต้หว่างขาพูดคำที่กำหนดไว้ถ้าหาคำพูดไม่ได้เจอหักเวลาสามนาทีในกรณีที่ผู้เข้าแข่งขันทำเวลาเกินสามสิบนาทีจะมีทีมงานขึ้นไปให้ความช่วยเหลือ เพื่อทำภารกิจให้สำเร็จโดยมีการหักคะแนน
สวัสดีครับเหนือ ผู้แข่งขันหมายเลขหนึ่งนะครับ รู้สึกไงบ้างตอนนี้
ตื่นเต้นนะ
เปิดตัวคนแรก
ดูประมาทประมาท
พร้อมกี่เปอร์เซ็นต์
โอ้ยห้าสิบก่อนก็ได้ครับ
ห้าสิบนะ
ห้าสิบนะครับตอนนี้พี่จะมีอุปกรณ์ยังชีพให้นะครับเป็นไฟฉายเป็นไฟ
ไฟ
อยากได้ไฟจากพี่ทอม พี่วีหรือพี่แฮงค์
อืม ขวาร้ายซ้ายดีเอาตรงกลางไว้ครับ
ครับผม
เลือกได้ดีนะเลือกได้ดีเลยนะ
ครับ
อุ้ย แอล อี ดี ด้วย
อืมผมอยากให้โชว์มากเลยไฟแต่ละคนเป็นไงอ่ะนี่ไฟของเรา
อันนี้ คืออุปกรณ์ อันนี้ก็คืออุปกรณ์ ไอ้
แต่
อ่ะลองเปิดความ
นี่
อุปกรณ์นี่
สว่างดูความสว่างเลย
ใครได้
ของ
ถ้าใคร
นี่
ว่าของมึงเนี่ยเขาเรียกอุปสรรค
ได้ด้วย อ๋อนี่คืออุปสรรค
อุปสรรค
อันนี้เรื่องอุปกรณ์ได้
อุปกรณ์ได้เรื่องอุปกรณ์ได้เหมือนกันนะครับ
อ่ะ นะพร้อมไหม
อ่ะ
สวัสดีครับชื่อนายกิตติภพเพชรรัตน์ครับผมชื่อเล่นชื่อเหนือครับเขามั่นใจเต็มร้อยเลยฮะ
เฮ้ย อ่ะพร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมครับ
มาน้องเก่งอุปกรณ์มา
โอ้นี่มีกล้องติดตัวไปด้วยนะ
อืม
เอาเป็นว่า real time นะทำอะไรเห็นหมด
นะ
เห็นเห็น
โอเคนะฮะมีไมค์อันนี้กล้องไปข้างหน้าอันนี้กล้องรับหน้าตัวเอง
นี่กล้องเข้าตัวเองโอเค
อันนี้ อ่าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
ไป
เคยเจอผีตอนตอนเด็กๆมาแล้วครับแต่ผมไม่ชัวร์ว่ามันคือผีหรือเปล่าเพราะว่าเห็นแวบๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ด้วยความที่น้องเหนือนะครับเป็นผู้เข้าแข่งขันหมายเลขหนึ่งนะครับ การทำภารกิจต่างๆน่าจะมีความรู้สึกตื่นเต้นมากกว่าคนที่เล่นท้ายๆ ดูจาก อาการที่น้องเหนือเนี่ยเดินเข้าไป ด้านบนนะครับเพื่อทำภารกิจ รู้สึกว่าจะค่อนข้างสับสน ว่าจะทำอะไรก่อนอะไรหลัง บอกเลยว่าสถานที่ชั้นสองด้านบนเนี่ย มีความกว้างพอสมควรนะครับมีช่องทางเดินสองช่องนะครับ รวมถึงมีช่องตัดระหว่างกันเนี่ยถึงสามโซนในหนึ่งล็อกเนี่ยก็จะมีห้องนอนนะครับอยู่ประมาณแปดห้องนะครับทั้งสามโซนนะครับที่มีห้องรวมกันเกือบยี่สิบห้องเนี่ย จะมีห้องที่จะต้องหาป้ายภารกิจให้ครบนะครับเพราะฉะนั้นค่อนข้างจะยากพอสมควร ในการทำภารกิจ ด้วยความมืด และบรรยากาศที่จะต้องเดินด้วยตัวคนเดียวนะครับ
พูดถึงความรู้สึกนะขึ้นไปคนเดียวนี่แบบแย่
ใช่
แต่น้องคนนี้ละเอียดเกินไปนะรื้อผ้าห่มด้วย
ก็ถึงบอกว่าใจแม่งได้
มันจะทำให้ตัวเองช้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขึ้นอยู่กับเวลาพี่
อืม
น้องเหนือใช้เวลาพอสมควรนะครับในการทำภารกิจครั้งนี้ ดูเหมือนน้องเหนือจะพลาดการมองเห็นป้ายที่จะต้องเก็บมานะครับ น้องเหนือเหมือนจะได้ป้ายครบแล้วนะครับตอนนี้มาท่องคาถาเรียกผี อยู่หน้ากระจกนะครับ ในตอนท้ายนะครับกับการทำภารกิจ เรื่องของการเรียก ผีนะครับการท่องคาถาการพูดคำที่กำหนดไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะทำได้ครบหรือเปล่า เหมือนน้องเหนือจะไม่ได้ก้มใต้หว่างขาหรือเปล่าครับเดี๋ยวเราลองมาเช็คคะแนนกันดูด้านล่างนะครับ
ระวังระวังระวังความปลอดภัยด้วย
ดูเหมือนน้องเหนือจะใช้เวลาไปพอสมควรนะครับ
ใจถึงมาก
อันนี้ก็ต้องมาลุ้นกับผู้เข้าแข่งขันอีกทั้งสิบสองคน
ตอนนี้ขออนุญาตให้สตาฟทีมงานที่เช็ค
ที่เหลือว่า
ป้ายนะครับ
เวลาใครจะดีที่สุด
ป้ายแล้วก็
ๆทำไมมันช้าหายากเหรอ
ใคร <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นยังไง
เจอครบไหม
ก็เจอครบสามใบครับรวมกับที่ถือมา
ไปช้าไปช้าตอนไหน
ช้าตรงที่ไม่แน่ใจว่ามันคือใช่อันนี้หรือเปล่า
อืม
แต่ผมรู้ว่าคุณสังเกตน้องเขานิ่งคืออะไรวะไม่มีเหงื่อเลยเห็นปะ
ไม่มีที่ไหนพี่
ลงมาลงมาปาดเลย
ไอ้เหี้ยก็ถือว่าน้อย
อ่ะโอเคขอบคุณน้องเหนือมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเก่งมากครับชื่นชมครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
ตรงนี้เลยครับตรงนี้เลยครับตรงนี้
ตรงกลางนะครับ
ชื่อชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ใช่ครับ พี่ชายนะครับ
อ่าผมชื่อชัยนะครับผมความเชื่อเรื่องผีก็เชื่อมั่งนะครับผมเคยเจอมาก่อนครั้งหนึ่ง
เป็นไง
ผมมีอุปกรณ์ให้เลือกนะครับสามอย่างอยู่ในตัวคนสามคนนี้นะพี่ต้องเลือกเลยครับว่าอยากได้อุปกรณ์การช่วยเหลือจากใคร
พี่ทอมพี่วีหรือพี่แฮงค์
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยแจ็คพอตแจ็คพอตออก
ถือว่า
อ่ะอ่ะอ่ะ
ที่เลย
เออถือว่าโชคดีครับ
โอ้โหนี่อ่ะ
ได้ไฟครับ
ไหนทัดทัดเอานะฮะทัดเอาอย่างงี้ข้างๆนี่จะสว่างขนาดไหนตามสะดวกเลยครับ
ครับ
เอาอุปกรณ์มาติดให้พี่ชายก่อน
จะมีกล้องอยู่สองตัว
อ่า
นะครับ
เอาไว้ติดแบบเห็นแบบเรียวๆเลย
เร็วๆเลย
ปกติกลัวผีไหมพี่
ก็มีบ้างครับ
ก็มีบ้างนะแล้วรอบนี้ต้องขึ้นคนเดียวด้วยความรู้สึกตอนนี้เป็นไง
ก็ ตอนแรกก็ใจสั่นมากแต่ว่าเต็มที่เลย
เต็มที่นะเจออะไรก็เจอให้เต็มที่นะพี่นะ
โอเคมาขนาดนี้แล้ว
ใช่
พร้อมแล้วไปครับ
สวัสดีครับ
ผ่านเข้ารอบให้ได้ แต่ไม่รู้ว่ารอบแรกนี้ตกรอบเปล่านะเฮ้ยไม่ไม่ใช่
ผู้เข้าแข่งขันหมายเลขสองนะครับพี่ชัยนะครับมาในแนวสุขุมนะค่อยๆเดินค่อยๆดูค่อยๆหานะครับ กับภารกิจหาป้ายนะครับตอนนี้พยายามจะหา ป้ายให้ครบทั้งสามป้าย การแข่งขันครั้งนี้ผู้เข้าแข่งขันต้องเดินขึ้นไปทำภารกิจคนเดียวนะครับโดยมีกล้องติดที่ตัวแล้วกล้องที่ตั้งอยู่ตามจุดต่างๆและนี่ก็คือบรรยากาศของอาบอบนวดร้างนะครับที่มีเสียงร่ำลือของดวงวิญญาณหญิงสาว ที่กระโดดตึกลงมาเสียชีวิต ในขั้นตอนการแข่งขันนะครับเมื่อหาป้ายทั้งสามป้ายได้แล้วเนี่ยนะครับ ทุกท่านจะต้องไปเดินตามหากระจกนะครับตรงนั้นจะมีธูปกับไม้ขีดนะครับไม้ขีดที่อยู่ในกลักจะมีเพียงสองก้านเท่านั้นนะครับเวลาจุด ไม้ขีด แล้วพลาดไปหนึ่งก้านเนี่ยจะโดนหักคะแนนหนึ่งนาทีนะครับ หรือว่าถ้าหัก จุดไม่สำเร็จเลยทั้งสองก้านก็จะโดนหักคะแนน ตามลำดับไปรวมถึงคาถาที่ท่องนะครับถ้าเราท่องไม่สำเร็จหรือท่องตกหล่นท่องไม่ถูกคำเรามีทีมงานฟังการท่องคาถาอยู่เพื่อหักคะแนนด้วย เพราะฉะนั้นภารกิจที่ให้ไปทั้งหมดในทุกๆจุดผู้เข้าแข่งขันต้องทำให้สำเร็จครบถ้วนตามที่กำหนดไว้ แล้วก็พี่ชัยก็ได้ก้มมองลอดใต้หว่างขาเรียบร้อยนะครับ พร้อมกับเข้าสู่จุดสตาร์ทเพื่อทำเวลา
มาครับมาครับ
โอเค
ต้องบอกว่าใช้เวลาไปคุ้มค่ามาก
ประมาณแปดชั่วโมงครึ่งนะครับผมไปยากตรงไหนครับ
ยากที่หาป้ายครับพอดีผมไม่ได้เดินเข้าไปในสุดเลย
อ๋อเว้นเว้นอยู่บล็อกเดียว
<laughs> วนสาม ใช่
อ๋อ
ยากตรงนี้เลยครับ
โอเคครับ
ๆเพราะเราไปมองว่ากระจกนั่นคือจุด checkpoint ใช่ไหมก็เลยแบบว่าไม่นึกว่ามันจะอยู่แถว
ใช่ใช่คือเราไม่ได้ดูข้างใน
กลายเป็นล้ำ
นั้น ล้ำไปอีก
กลายเป็นล้ำไปอีก
เข้าแข่งขันหมายเลขสาม
วันนี้ดูเข้มขลังมาก
เดินมา
ครับคุณลุงเชิญด้านนี้เลยครับ
สวัสดีครับ แนะนำตัวนิดนึงครับขอชื่อเล่น
เนี่ยยืนยืนตรงนี้
ทางนี้ครับเดี๋ยวนี้ครับ
ก็ได้ครับ
ชื่อสินครับ
สินนะครับ
ลุงสิงห์นะครับ
ชื่อกองสินศิริวนาครับ
เรามีอุปกรณ์
อ่า
ที่เราแอบไว้อยู่ทั้งหมดสามชิ้นด้วยกัน
นะ
คุณลุงอยากได้อุปกรณ์การช่วยจากท่านไหนครับ พี่แฮงค์พี่ทอมหรือจากผม
นะ
อ่าเลือกจากผมอีกแล้วนะครับแจ็คพอตออกอีกแล้ว เฮ้ยทำไมวันนี้พวกเราเราดวงดีมากนะ
นะ เออ
โอเค
นี่สลับแล้วนะ ลุงพร้อมนะครับ เชิญครับผม ลุงแตะเปิดไฟก่อนนะครับ คุณลุงศิลป์นะครับผู้เข้าแข่งขันหมายเลขสาม อาจจะอายุมากนะครับแต่ใจถึงพึ่งได้ คุณลุงศิลป์นะครับทำภารกิจอย่างสุขุมนะครับแล้วก็ค่อยๆหาป้าย ให้ครบทั้งสามป้าย คุณลุงใช้เวลานานพอสมควรนะครับกว่าจะเจอป้ายแรกนะครับ ยังมีภารกิจที่ต้องตามหาอีกสองป้ายนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ แล้วเมื่อคุณลุงใช้เวลาเกินนะครับ ต้องส่งทีมงานขึ้นไปช่วยเหลือนะครับอันนี้เราเข้าใจได้นะครับคุณลุงอาจจะอายุมากแล้วแล้วก็พยายามจะทำภารกิจให้ดีที่สุดแต่ว่าคุณลุงทำได้ เท่านี้นะครับถือว่าสุดยอดมากๆแล้วครับ ตอนนี้คุณลุงกำลังทำภารกิจของการ ท่องคาถา แล้วก็ทำภารกิจที่ถูกมอบหมายไว้ ค่อยๆลงนะครับ ช่วยรับหน่อย
มาครับ
ปิดไฟเลย
โอเค กดกระดิ่งให้ผมหน่อยครับผม
อ่า
กดกระดิ่งให้หน่อยนะครับ
กดกระดิ่งครับหยุดเวลาครับโอเค
อ่า
ขอบคุณครับสัมภาษณ์หน่อยสิ
ถือว่า
เรียบร้อย
เป็นไงบ้างครับลุงขึ้นไปทำไมมันช้าเพราะอะไร
หาไม่เจอครับ
หาไม่เจอแต่ขึ้นไปน่ากลัวไหมข้างบนน่ากลัวไหม
<laughs> ไม่เจอ
มันก็น่ากลัวนะแต่ไม่กลัว
อ่าโอเค
อืม
อืม
สุดยอด
ถ้ากลัวนี่คงอยู่ไม่ได้ถึงขนาดนี้
อยู่นานมาก
ห้องก็เลอะเตียงก็พัง
อืม
อืม
ฟูกหมอนก็มีขาดกระจุย
อืม
อืม
และนี่ก็คือการทำภารกิจของทั้ง สาม ท่านนะครับ หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง และหมายเลขสาม ติดตามเฮี้ยน Hunter สองพันยี่สิบห้า นักล่าผีชิงแชมป์ประเทศไทย จบรอบแรกเมื่อไหร่ เราจะได้รู้กันว่าใครคือ หก คนแรกที่ทำเวลาที่ดีที่สุดที่จะผ่านเข้ารอบต่อไปครับ เฮี้ยน Hunter สองพันยี่สิบห้า นักล่าผีชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งที่หนึ่ง สนับสนุนโดย วอริก ราดหน้าเมสซี่ เคคาออโต้อิมพอร์ต ร้านซาวเบลลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด ยาดมสมุนไพรเชอเอม ผลิตภัณฑ์สมุนไพรหมอถนอม บริษัทอความารีน อาร์เมอร์ สยามนิสิต คุณชายบี รถบ้านมือสอง หนึ่งร้อย plus